สำหรับเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตพากันแห่โยงสตอรี่ของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะหลังจากที่แม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ยเขาโพสต์เขานั่งทานข้าวคนเดียวหลายๆคนก็เลยแบบ อะไรยังไงเนี่ยเรียกได้ว่าชาวเน็ตก็พากันฮือฮาเลยค่ะเพราะว่าเขาก็สงสัยกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างแม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ยเขามีการ อัลฟอลโลว์ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็ อัลฟอลโลว์ นายณภัทรไปก่อนหน้านี้นะคะท่ามกลางความงงงวยของแฟนคลับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไป อัลฟอลโลว์ กันแบบนี้ซึ่งงานนี้ค่ะชาวเน็ตก็แห่คาดเดากันว่าสาเหตุที่แม่หมูพิมพ์ผกา อัลฟอลโลว์ ไอ จี ลูกชายเนี่ยหรือว่า ไอ จี ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเออน่าจะน้อยใจลูกแล้วก็ห่วงลูกหรือเปล่าเพราะว่าลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนนะเนาะและช่วงนี้ลูกชายก็คลั่งรักมากด้วยหรือบางคนก็สงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลูกชายเนี่ยติดแฟนจนเกินไปก็เลยอยากจะยังไงมีโมเมนต์อยู่กับลูกชายสองคนบ้างหรือเปล่าห่วงลูกชายหรือเปล่าตอนนี้ลูกชายก็คลั่งรักเนาะห่วงลูกแน่ๆเลยอารมณ์แบบ พอพอเหมือนว่าลูกมีแฟนเงี้ยก็เห็นแฟนสำคัญกว่าแม่อาจจะมือลั่นไปกด unfollow อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ก็เดากันไปต่างๆนานานะคะแม้ว่าหลังจากนั้นค่ะแต่ละฝ่ายเองเนี่ยก็จะออกมาเคลื่อนไหวกับสถานการณ์ดังกล่าวแล้วนะคะก็ตอบคำถามถึงประเด็นร้อนอ่ะบางคนก็บอกว่ามันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอ่ะมันก็ยังมีดราม่าอีกอยู่ดีค่ะเพราะว่าบางคนเขาก็มองว่าเอาจริงๆนะคาใจมากๆเลยมองว่าจริงๆแล้วคือน่าจะเกิดปัญหาแหละเออชาวเน็ตบอกมันมีปัญหาแน่ๆเท่าที่ดูจากการที่แม่หมูเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ไปมันก็เลยเกิดเป็นแฮชแท็กหมูพิมพ์ผกาจนแฮชแท็กนี้ค่ะพุ่งติดเทรนด์ Twitter ข้ามวันไปเลยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยทางด้านของแม่หมูพิมพ์ผกาเองก็ออกมาเคลื่อนไหวแนวเศร้าๆนะคะโพสต์เนี่ยก็เป็นโพสต์ของแม่หมูนั่งทานข้าวคนเดียวบริเวณหน้าบ้านในช่วงที่ฟ้าเนี่ยใกล้จะมืดโพลเพลงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสื่ออะไรเป็นในๆหรือเปล่าหรือว่าแค่นั่งทานข้าวเฉยๆนะคะก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่ไหวโยงอีกโยงโพสต์ก่อนหน้านี้ของทางนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นที่มีการไปนั่งกินปิ้งย่างด้วยกันทำให้หลายคนก็ลองเอ๊ะบอกว่าเอ้าใบเฟิร์นกับนายนั่งทานข้าวและแม่หมูทานข้าวคนเดียวอ่ะคนก็โยงไปต่างๆนานาเพราะดราม่ายังไม่ทันซามันก็มีเรื่องทำให้แบบสอดส่องเล็กสอดส่องน้อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะหลายๆคนก็จับตามองคู่นี้แล้วก็เชียร์คู่นี้มากๆนะคะก็ไม่แปลกที่ เวลามีอะไรผิดไปนิดนึงหรือว่าเออแปลกไปนิดนึงคนก็จะคอยสังเกตตลอดเวลาค่ะอย่างไรก็ตามไม่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกฝ่ายเลยจริงๆค่ะ